อาจารย์หน่อยครับอาจารย์หน่อยนี่เป็นหลานของตาไผ่นะครับ
ใช่ใช่
ตาไผ่ก็คือเป็นแพทย์ประจำตำบลชื่อไผ่
อดีตแพทย์ประจำตำบล
นะครับ
นายไผ่แก้วศิรินิมิตกุล
คือได้เคยขึ้นไปอุปถากท่านพ่อลี
ใช่
สมัย
ใช่ใช่ตรงนี้
2490 นะครับ แล้ว ตาไผ่เล่าอะไรให้
ก็ได้
ฟังบ้าง
ต้มน้ำร้อนมั่งชงชาอะไรทำนองนี้แหละ
ครับ
แล้วถวายอาหารท่านดูแลอุปถาก พอตกเย็นมาก็กลับมาดูแลแม่ต่อ
ถ้ำที่ขึ้นไปนี่คือชื่อถ้ำขาม
ถ้ำขาม ถ้ำขาม
เพราะจะมีต้น
ต้นมะขามอยู่นั่นแหละ
มะขามอยู่ตรงนั้น ที่ตาไผ่เล่าให้ฟังนะครับ
ใช่ใช่ เพราะว่าบางที นอนหลับอยู่บางทีก็ท่านก็ปลุก ก็เลยว่าท่านก็กลับมา ทีนี้เวลาท่านจะจาริกธุดงค์ไปต่อก็ชวนตาไปอยู่
แล้ว แต่ตาไม่
อันนี้ตาไม่ไปห่วงแม่
ห่วงแม่ก็เลยไม่ได้ไปด้วย
เลยไม่ได้ไปด้วย
ที่ชวนนี่น่าจะเป็นหลังที่ท่านบรรลุธรรมเนี่ย
ใช่มีส่วนเลย เพราะว่าน่าจะจาริกมาจากทางจันทร์
มาจากวัดป่าคลองพุ่ง
น่าจะใช่เลยอย่างนั้น
ครับมีหลวงปู่สนั่นติดตามมาด้วย
อื ม
ตอนนี้หลวงปู่สนั่นตอนนี้ท่านอายุ100 กว่าปีแล้ว
อืม
ตอนนี้อยู่ที่วัดอโศการามแต่ว่านอนติดเตียงท่านก็ไม่สามารถ
อืม โอ้ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลอะไรได้นะครับท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับหลวงปู่สนั่นอยู่ที่วัดอโศการาม
อืม
ครับ
ดีแหละเราได้ทำข้อมูลอะไรไว้เนาะ
ครับ
เพื่อจุดประกายให้รุ่นหลังได้มีความเข้าใจ
ครับนี่คือ พระอาจารย์หน่อยนะครับเป็นหลานของตาไผ่หรือว่า แพทย์ประจำตำบลชื่อไผ่สมัยก่อนนะครับที่อยู่เขาฉกรรจ์ที่ว่าได้ขึ้นไปอุปถากท่านพ่อลี ก็ต้องกราบขอขอบคุณพระอาจารย์มากๆครับ
เจริญพร